สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้างโรบินสันสระบุรีนะคะ มาที่งานโรบินสันมอเตอร์โชว์สระบุรี 2022 นะคะ ตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวอยู่ในห้องรับรองแขก VIP นะคะพี่หลิวกำลังแต่งตัวอยู่ กระติ๊บก็จะซับหน้านิดนึง แล้วเรามาดูกันนะคะว่าโชว์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานแล้วนะคะ อยู่หน้างาน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเล่นคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง
คนไหนอะคนไหนอะ อุ้ยหลายคนเลยเนี่ย มาทางนี้ด้วยจ้า
ตอนนี้ก็ ร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านกันค่ะ
นี่ อุ้ยระวังตังตกนะน่ะระวังตังตก ไม่ได้